ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะครับบอกว่ามีเจ้าของบ้านที่เช่าบ้านแล้วตอนหลังเนี่ยหนีออกจากบ้านเช่าทิ้งหมาเอาไว้เนี่ยหมาแมวทั้งหมดเนี่ย15 ตัวนะครับ เห็นบอกว่าเนี่ยปล่อยให้อยู่แบบนี้นานนับเดือนจนชาวบ้านเขาก็ ทั้งสงสารแล้วก็เดือดร้อนด้วยเพราะว่า หมาแมวมันก็ส่งเสียงนะครับเห่าหอนแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะครับ วอนผู้ใจบุญเนี่ยช่วยเหลือนะครับ โดยทางเพจแจ้งข่าวกบินบุรีได้มีการโพสต์บอกว่าเนี่ยหมาแมว15 ตัวถูกทิ้งที่บ้านเช่านะครับอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบ้านเลขที่209บ้านถนนทองหมู่20ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นบ้านเช่าชั้นเดียวประตูเหล็กล็อกแน่นหนาโดยมีนางไพรวรรณสาเจริญอายุ55เจ้าของบ้านยืนรอผู้สื่อข่าวอยู่ที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็พาเข้าไปดูภายในบ้านพบว่าในบ้านเนี่ยมีการแบ่งเป็นห้องเพื่อขังหมาโดยมีกรงเหล็กกั้นและเปิดพัดลมทิ้งไว้1ตัว หมาร่างกายผอมโซบางตัวเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก หมาเนี่ย14แล้วก็มีแมวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอาการหิวโหยนะครับ ทางเจ้าของบ้านบอกนะครับบอกว่าได้มีการปล่อยเช่าบ้านหลังนี้ซึ่งก็มีคนเนี่ยมาเช่าอาศัยอยู่แต่ว่าอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นเอง ทางเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับที่เอาหมามาอยู่ก็หนีออกจากบ้านไม่บอกกล่าวครับ เห็นบอกหนีไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่งโดยทิ้งหมาเอาไว้แบบนี้นะครับจนกระทั่งมีชาวบ้านเนี่ยไปร้องเรียนกับทางเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่าหอน แล้วก็มีกลิ่นเหม็นจากอุจจาระปัสสาวะอะไรต่างๆพอมาดูก็เห็นว่าหมาถูกขังทิ้งไว้ในบ้านจริงๆนะครับอยู่ในลักษณะคืออดอาหารจนผอมโซ ซึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าบางวันก็เอาอาหารมาให้มันบ้างเพราะสงสารแต่ตอนนี้ ก็แบกรับภาระไม่ไหวนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวใกล้เคียงก็เดือดร้อนด้วยนะครับ อยากขอความช่วยเหลือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือผู้ใจบุญเนี่ยช่วยนำหมาเนี่ยไปรับเลี้ยงครับเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาเป็นเดือนกว่าแล้ว เขาหนีไปโดยบ่มันดูแลหมาเลยเขาปล่อยให้ทิ้งไว้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านจักเทจังใดบ่มีปัญญาแล้วเขาหน่วยงานทั้งใดมาซอยเหลือในเด้อซอยเหลือหมาในที่ตูนหมาเจ้าของบ้านชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนก็เขาร้องเรียนหลายแล้วตอนนี้เขาอยากให้เอาหมาออกได้เด้อภายในมือสองมือเนี่ยเจ้าของบ้านก็หนักใจเทจังใดบ่มีหนทางแล้ว ขอหน่วยงานทั้งรัฐซอยเหลือในผู้เมตตาผู้มีบุญมีอันใดก็ซอยเหลือหมาในเด้อหมาก็มีจิตใจคือกันแต่บ่มีหนทางสิเฮ็ดจังใดแล้ว
อันนี้ป้าไพวันบอกเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะ ใครอยากจะช่วยเหลือนะครับ รับไปเลี้ยงก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับคุณผู้ชมฮะ 0915674670 นะครับติดต่อป้าวันเลยเจ้าของบ้านเช่าเนี่ย คือตอนนี้เพื่อนบ้านเองก็เดือดร้อนนะครับเจ้าของบ้านก็เดือดร้อนคนมาเช่าบ้านเนี่ยเอาหมาเอาแมวมาอยู่15ตัว พอตอนหนีไปก็ไม่เอาหมาเอาแมวไปด้วยนะหรือเกิดอะไรขึ้นกับผู้เช่านะ นี่นะครับทิ้งไว้แบบนี้นะครับ